สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวย ถ้าคุณชอบมวย เราคือพวกกัน โอ้ยเฮ้ยเจ๋งว่าเจ๋งเจ๋งเจ๋งเฮ้ยลองใส่ทำนองดู ใครทำ sound ดนตรีเป็น ใส่ให้หน่อยก็ดีนะเดี๋ยวจะเอามาแบบใส่ไว้ในช่องนะรบกวนหน่อยรบกวนหน่อย สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยชาว Nanana Thailand ที่เคารพรักทุกคนแน่นอนเจอกันแบบนี้นะครับ ก็มีข่าวสารมวยโลกมาฝากกันนั่นเอง เป็นเรื่องราวของเดวินฮานี่นะครับสำหรับวันนี้ช่วงนี้แกจะออกบ่อยนิดนึง เพราะมีศึกที่รออยู่ใกล้ๆ ก็มีประเด็นมีอะไรแทบทุกวันเป็นการโปรโมทศึกไปในตัวนะครับ ขายบัตรตั๋ว วันนี้แกจะว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไปฟาดอาจารย์เก่าซะแล้วอย่างฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์ จูเนียร์เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับ เดวินฮานี่แชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทของ WBC นะครับก็หมดความอดทนนะฮะเนื่องจากอดทนมานานแล้วเกินจะทนแล้วไม่อยากจะรับมันต่อไป <laughs> ก็ฟาดเดือดครับฟาดอาจารย์เก่าอย่างฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์นะครับถ้าแฟนมวยติดตามมวยกันมาโดยตลอดนะครับก็จะจำได้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์ จูเนียร์เนี่ยแกก็เคยสอนมวยให้กับเดวินฮานี่นะครับที่เมย์เวทเธอร์ยิมของแกนะในลาสเวกัสนะครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีความรู้สึกมีความสัมพันธ์อันดีซึ่งกันและกันนะครับเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของฟลอยด์ฮานี่ก็ไปด้วยนะครับหรือแม้แต่คฤหาสน์สุดหรูของฟลอยด์เดวินฮานี่แกก็ไปด้วยแต่ว่า เรื่องราวเรื่องนี้มันเกิดขึ้นอย่างนี้ฮะหลังจากที่ฮานี่แล้วก็ไรอันกาเซียเนี่ยเริ่มต้นการเจรจาที่จะชกกันในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาฟลอยด์แกก็เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับเข้ามาไม่ได้เข้ามาธรรมดาไงแต่ว่าไปโน้มน้าวไรอันกาเซียให้มาชกกับโรลันโดโรเมโรนะครับซึ่งเป็นเด็กใน control ของแกนะครับนี่ก็มีตำแหน่งแชมป์โลก WBA ในรุ่น 140 ปอนด์อยู่นะครับให้มาชกกับเด็กผมแทนดีกว่าซึ่งโรเมโร ก็เห็นด้วยแน่นอนแหละเพราะว่าเป็นเด็กในสังกัดของ Mayweather Promotion ใช่ไหมฮะ Ryan garcia ก็ยอมรับข้อเสนอนะฮะแล้วก็บอกทีมงานของเขาว่าให้จริงจังเลยมุ่งเน้นไปที่การเจรจาการชกกับโรเมโรเป็นสำคัญนะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดแล้วสุดท้ายโรเมโรดันลอยแพ Ryan garcia แหมพอจะเอาด้วยหน่อยดันลอยแพกันซะงั้นนะครับหันไปเซ็นสัญญาการชกกับไอแซคครูซนะครับซึ่งจะชกกันในวันที่30มีนาคมนี้แทน กาเซียก็อะไรวะ มึนงงสิฮะ อยู่ๆโดนแบบนี้เอาเฮ้ยมันไม่เหมือนแบบที่คุยกันไว้นี่หว่านะครับก็เลยต้องหันหัวเรือวกกลับครับกลับมาร่วมโต๊ะเจรจากับเดวินฮานี่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เซ็นสัญญากันอย่างไวเลยไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาดอีกนะครับแน่นอนครับทั้งคู่เนี่ยจะชกกันในวันที่ 20 เมษายนนี้ที่บาร์เคลย์เซ็นเตอร์ในบรุกลินนิวยอร์กนะครับซึ่งจะถ่ายทอดสดผ่านทาง DAZN Pay-Per-View นั่นเองนะครับ Ryan garcia ก็เพิ่มความร้อนแรงให้กับการโปรโมทศึกในสัปดาห์นี้โดยการปล่อยคลิปการซ้อมของเดวินฮานี่นะครับแต่ว่าเป็นคลิปเก่านะเมื่อ 9 ปีที่แล้วนู่นเลยนะครับซึ่งขณะนั้นเดวินฮานี่อายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นเองเป็นคลิปการลงนวมกับเกอร์วันต้าเดวิสที่ยิมของฟลอยด์เมเวทเธอร์นั่นเองทั้งคู่เนี่ยก็คือเป็นเด็กของพี่ฟลอยด์ด้วยกันแหละว่างั้นนะครับตอนนั้นน่ะก็เลยแบบจับมาลงนวมกันคลิปนี้ความยาวประมาณสักเกือบ2 นาทีนะครับแสดงให้เห็นว่าเดวิสตอนนั้นมีอายุมากกว่าเดวินฮานี่4 ปีอ่ะพูดถึงอายุที่มากกว่าไม่ว่าตอนนั้นตอนนี้ตอนไหนมันก็มากอยู่กว่า4 ปีอยู่ล่ำไปแหละนะฮะครองเกมเหนือกว่าครับไล่อัดเดวินฮานี่จนแทบจะคายของเก่ากันเลยทีเดียวขณะที่เมเวทเธอร์นั้นปรากฏในคลิปนี่ก็เป็นกรรมการคอยยุแยงตะแคงรั่ว <laughs> คอยส่งเสียงเชียร์ส่งเสียงยุ นะฮะฮานี่นะครับตอนนี้เนี่ยพอ Ryan garcia ปล่อยคลิปออกมาแกก็หัวร้อนสิครับแหมไปแบไตให้แบบ คู่ชก ของแกเนี่ยแบบอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยก็นึกไปถึงไอ้คนที่มันน่าจะมีคลิปเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ใครที่ไหนมันต้องเป็นฟลอยด์เมเวทเธอร์แน่ๆแกก็เลยโอ้โหไม่ไหวละอย่างนี้ขอโพสต์โซเชียลมีเดียระบายหน่อยแล้วกันนะครับที่มันอัดอั้นตันใจมานานแกบอกว่าเกลียดมานานมากแล้วด้วยฮานี่โพสต์แบบนี้นะครับมันไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นนะผมเก็บปากเก็บคำมาหลายปีเพราะผมเคารพเขา แต่มันคือคนที่ไม่อยากเห็นใครประสบความสำเร็จถ้ามันไม่มีส่วนร่วมด้วยผมรู้ว่ามันนั่นแหละเป็นคนส่งคลิปให้กับไรอันผมรู้มันน่ะบอกให้ไรอันพูดว่าไอ้พวกขี้โม้ในงานแถลงข่าวพวกคนแก่กะโหลกกะลาพยายามหยุดไฟของผมตั้งแต่แรกแต่ดีแล้วล่ะที่มันเผยธาตุแท้ออกมาหลังจากโพสต์ข้อความดังกล่าวแล้วนะครับฮานี่เนี่ยก็ยังโพสต์รูปของตัวเองนะครับที่เป็นการตัดต่อนะลง Instagram นะครับโดย แกโพสต์ภาพแกถือคบเพลิงนะครับเดินนำหน้าฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์แล้วก็โพสต์แคปชั่นว่ายุคของฮานี่ ประมาณว่าแต่แกมันหมดยุคของแกแล้วเงียบๆไปดีกว่า ทำนองนั้นนะฮะ <laughs> เอาละครับคุณมีความคิดเห็นอย่างไรคุณก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็หากคุณชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ขอกำลังใจนะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์ เติมกำลังใจให้ผมหน่อยก็แล้วกันเพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับไปก่อนละ กราบงามๆครับ
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.